Hammyplaylearn ลากเส้นตัวเลข สวัสดีเราแฮมมี่ วันนี้จะพามาลากเส้นตัวเลขนะ นี่เพื่อนผึ้ง ตามเพื่อนผึ้งไปเลย พร้อมไหม พร้อมแล้ว เตรียมชูนิ้วนะ ชูนิ้วขึ้นมา ชี้ที่ตัวเรานะ พร้อมแล้ว เราจะเริ่มกันเลย เลข 0
0.
เริ่มลากเส้นเลย ค่อยๆ ทำเป็นวงกลม ค่อยๆ ลากเส้นตามจุดเลยนะ เก่งมาก อีกนิดเดียว ฮึบฮึบ เย้ ทำได้แล้ว เลข 0 เธอลองชี้นิ้วตามจุดเลย เลข 0
0.
เลข 0 0 แล้วก็ 1
1.
เลข 1 พร้อมแล้ว เริ่มชูนิ้วลากตามจุดเลย ขึ้น ขึ้น ใช่เลย แบบนั้นแหละ เก่งมาก ขึ้น แล้วก็ลง ลง ลง ทำได้แล้ว เก่งมาก ลองดูอีกครั้งนะ เลข 1 เริ่มเลย ลากเส้น ขึ้น ขึ้น ลง ลง
1.
เลข 1 1 แล้วก็ 2
2.
เลข 2 พร้อมไหม พร้อมแล้ว เริ่มเลย ทำเป็นโค้ง ถูกต้อง เก่งมาก โค้งแล้วก็ลง ใช่แล้ว เก่งมาก ลง ลง ใช่แล้ว แล้วก็ตรง เลข2ง่ายมากๆเลยใช่ไหม เธอลองดูอีกครั้งนะ เลข2ชูนิ้วขึ้นมา ลากตามจุดเลย
2,
เลข2 2แล้วก็3เลข3
3,
พร้อมไหม พร้อมแล้ว เริ่มกันเลย ลากเป็นเส้นโค้ง ใช่เลย เก่งมาก ฮึบฮึบ ตรงนี้ ไปต่อเลย เส้นโค้งอีกอันนึงนะ ทำได้แล้ว เธอลองทำดูอีกครั้งนะ เลข3
3,
เลข3 3แล้วก็4
4,
เลข4เราจะขึ้นไปข้างบน เริ่มต้นที่ข้างบนนะ ลากลงมา อย่างนั้นแหละ เก่งมาก ลงมาแล้วก็ตรง กลับขึ้นไปข้างบนอีกครั้งนะ เลข4ขึ้นไป แล้วก็ตรง ตรงลงมา อย่างนั้นแหละ เก่งมาก ทำได้แล้ว เลข4เธอลองดูอีกครั้งนะ เริ่มข้างบน ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ลง
4.
เลข 4 4 แล้วก็ 5
5.
เลข 5 เริ่มกันเลย ขึ้นไป ตรง อย่างนั้นแหละ เก่งมาก ตรง แล้วก็ลง ลง แล้วก็โค้ง ทำเป็นเส้นโค้ง เก่งมาก ทำได้แล้ว เลข 5 ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ ขึ้นไปข้างบน ตรง แล้วก็ลง ลง แล้วก็โค้ง
5.
เลข 5 เก่งมากเลยทุกคน ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง เรียนลากเส้นตัวเลขกับเพื่อนผึ้ง สนุกไหมเอ่ย เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้แฮมมี่กับเพื่อนผึ้ง บ๊ายบาย